แกง จัก3 วิพอ อุ้ยพ่อแม่เอ้ย ลายดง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  เกี่ยวห่อ ตาใจครับ พ่อแม่เอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่มุมสู่แจงโลกเด้อ สายป่า channel ครับพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แจ่วฮ้อนเด้อมื้อนี้เด้อ ได้เนื้อน่องลายมาโอ้งามคัก อีพ่อแม่เอ้ย ง่ายๆตายสายป่าครับถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงพยาบาลเด้อ พู้น30 กีบ พ่อแม่เอ้ยพื้นบ่ใหญ่วะ ยาวเลยอย่าไปลีลามันเอ้าขั้นตอนแรกพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำซุปก่อน ใบมะกรูด ใส่ลงไป ตามใจชอบกระเทียม ทุบแล้ว ข่า ตะไคร้ ใส่ลงไปบัด รสดีพี่น้องเอ้ยรสดี ใส่ลงไป แล้วแต่มัก บ่มีสูตรแล้วแต่มัก หัวอาหารบัดนี้ ใส่น้อยเดียวพอมันสิแซ่บ ใส่น้อยเดียวพอเอ้า เรียบร้อยบัด ขังไว้นี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้น้ำเดือดแล้วน้ำร้อนแล้วใส่เกลือพี่น้องเอ้ย หน่อยหนึ่งอย่าไปใส่หลาย ซีอิ๊วขาว หน่อยหนึ่งพอได้มีกลิ่น ซอสฝาเขียว นิดเดียวพอพอได้มีกลิ่น เอาขังไว้นี่ก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย เนื้อลายเนื้อลาย ก็มาหั่นอู้ อีพ่อเมียเอ้ ย งามคักงามแน่ เอ้ย นะ ปานผู้สาวส่ำน้อยอยู่ งัวกับงัวน้อย เอาใส่งัวแม่ถนัดซ้ายเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด เนี่ย งามคักงามแน่ เอา เอา 30 กีบพี่น้องเอ้ย หั่นตามใจชอบเลย มักใหญ่หั่นใหญ่ มักน้อยหั่นน้อย อย่าไปลีลามัน นี่ นี่ บ่แซ่บไปโรงบาลสูตรเฮา เอา ปรุงรสปรุงชาติเลยบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาบัดนี้ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย กระเทียมเลย อย่าไปใส่หลาย มันสิเสียรสชาติ มันสิเสียรสชาติเนื้อ เอา ใส่ไปเลย ใส่หลาย เสียรสชาติเนื้อ ปรุงรสปรุงชาติบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งพอ อย่าไปใส่หลาย มันสิแซ่บ ซอสฝาเขียว อันนี้ยังหัวหาญ โอ้ บ่แม่น ใส่ละหัวหาญเสีย นี่ อย่าไปปรุงหลาย มันเสียรสชาติเนื้อ นี่ แค่นี้พอพี่น้องเอ้ย โคเล่บาดนี้ โคเล่ได้การแล้วแหละ โซดาหน่อยหนึ่ง ให้มันนุ่ม นี่ แค่นี้พอ จบ เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ 20 นาที ได้การเลย เอ้า ตอนหยังนี่ เอา เอา ไปขังไว้ในช่องฟรีซบาดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ต้องหมักเด้อ แล้วแต่มัก มักก็อยาก ผู้ใดอยากหมักก็หมัก แล้วแต่เลย เอาไปขังไว้ก่อน เอา บาดนี้พี่น้องเอ้ย ได้การแล้ว มาเฮ็ดแจ่วกัน ขาดบ่ได้ใบบักกูด ทีเด็ด แซ่บ สิแซ่บนำแจ่วเด้ แจ่วฮ้อนนี่ ใส่ลงไป หอมแดง หอมแดงนี่ขาดบ่ได้เลย แฮ่งใส่หลายแฮ่งแซ่บ ใส่ลงไปเลยหอมแดง ลีลามัน สูตรเฮา บ่แซ่บไปเมียน ดี ใส่ลงไป ใส่เบิดนี่แหละ แจ่ว พริกป่นตามใจชอบใส่ลงไป กินแบบโหดๆ ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้หอมแดงครับ ใบมะกรูด อันนี้น้ำสต๊อก อันนี้เราต้มไว้ ราดลงไปเลย ว้า อีพ่อแม่เอ้ย หอมเด้ หอมฮอดอเมริกาพุ้นเนาะบาดนี้ หัวอาหาร ใส่หน่อยเดียวพอมันสิแซ่บ เอ้า สูตรผมด้วง หอมใหญ่ เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปชิมรสชิมชาติเบิ่งดูเป็นไง น้ำปลาใส่ลงไป <laughs> ลืม บ่แซ่บก็สิวางได้เนาะ แต่จางจ้วยรวยอยู่ โอเคแล้ว ซิมรสซิมชาติเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง มาซิมรสซิมชาติกันเลยครับ เปิดผ้าอบเด้อ เปิดผ้าอบพบนางโมรา ลวก นี่ แกงจัก 3 วิพอ อุ้ย พ่อแม่เอ้ย ลายดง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 อยู่นะ แจ่วฮ้อน สะใจครับ พ่อแม่เอ้ย ฟิน ปาด ยอด เอา วันนี้ใส่ผักพี่น้อง ใส่ผัก ผักก็ตามใจชอบเลย แต่ของแซ่บก็ต้องเนียน นี่ใส่ลงไป เห็ด เห็ด เห็ดนางฟ้า เอ้ย บ่แม่น เห็ดเฟียง หอม ผักบุ้ง ค้างไว้นี่ก้อนหวานเนี่ย ก็ทายก็ทายเลย เส้นก็ใส่ลงไป วุ้นเส้น อยากใส่หยังก็ใส่เนาะ พ่อแม่เอ้ย หอมเลย เอาเร่งไฟก่อน เนี่ยพี่น้อง ผักเฮา โหระพา ผักบุ้ง มีสุผัก เอ้า อยากใส่ผักหยังก็ใส่ ใส่ลงไป โอ้ นี่ไง 30 กีบ ลวกจักหน่อย คันน่องลายนี่ก็ต้องลวก จะไปลวกด่วน เป็นจานนะ จำนี้ว่า ฝากซับสไครบ์ ไลค์ แชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ